สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทักทายกันตอนเช้าๆนะคะทุกคนจ้ะ ทักทายกันจ้า เช้านี้นะคะ เราก็มีปาท่องโก๋นะคะทุกคนจ้ะ กรอบๆ รองท้องตอนเช้าๆก่อนเริ่มงานบ้านนะคะ ทานง่ายๆนะคะ กินกับกาแฟอร่อยอิ่มท้องค่ะ กรอบ อร่อย สังขยา หอม อร่อยมาก ปาท่องโก๋กรอบมาก อันนี้สังขยา หอม หวานนิดๆ อร่อยเข้ากันมากค่ะ กาแฟดำเข้มๆ สองช้อนพูนๆของเรา กาแฟดำ บ้านนี้จะดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่ครีมนะคะ ก็คือเช้าๆนี่คือสดชื่นเลยนะคะ กาแฟดำของเรา อร่อย แล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ไม่มีครีมเทียม ไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่ก่อนก็ดื่มไม่เป็นนะคะ ก็ฝึกนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ แต่ก่อนต้องสั่งเป็นกาแฟหวานข้นนะคะ ครีมเยอะๆนะคะทุกคนจ้ะ เช้านี้นะคะ เราดื่มเมนูง่ายๆนะคะ แล้วเราไปทำงานบ้านนะคะ เดี๋ยวสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็หาทำกับข้าวทานนะคะทุกคนจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจให้กันค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ คำสุดท้ายแล้วจ้า ไปแล้วค่ะ